สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือโคตรข่าวขำบวก5นะครับผมเต้สุวรรณกลิ่นสุวรรณครับเมื่อให้นึกถึงอุปกรณ์ของช่างก่อสร้างท่านผู้ชมจะนึกถึงอะไรครับแหมเอาแบบติดตัวเลยนะหลายคนก็นึกถึงค้อนตะปูตลับเมตรหน้าไม้วัดระดับน้ำอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับจะมีสักกี่คนที่นึกถึงบันไดครับแหมสำคัญนะครับเพราะจะทำงานขึ้นไปมันสูงขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องปีนขึ้นจริงไหมครับแต่สำหรับช่างก่อสร้างคนนี้ครับแหมเขาลืมเอาบันไดมาครับแต่การไปตอกตะปูนู่นบนคานไม่ใช่ปัญหาเลยแม้แต่นิดเดียว
Bereit?
เรื่องของเรื่องคือช่างก่อสร้างรายนี้เขานึกสนุกกับ
Ja. Hallo ihr Heimwerker.
ค้อนตะปูแบบบ้านเราเนี่ยครับครึ้มอกครึ้มใจขึ้นมาก็เอาออกมาควงเล่นครับแม่
Jetzt zeigen wir euch mal eine richtige Obi-Hammer-Werbung. So, mal was anderes.
ควงอันหนึ่งเหรอธรรมดาสักสองเหรอกระจอกแม่
Wir zeigen euch, wo der Hammer hängt. Ach so,
ต้อง 3 ไปเลยครับ
probiert es zu Hause nicht aus,
แต่ที่เด็ด เนี่ยมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับไอ้เวลาหมุนควงเงี้ยแหมใครก็ทำได้นะฝึกดีๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่า
das tut weh. Cool.
เท้าเธอจะ
So, dann will ich mal den Nagel auf den Kopf treffen.
แหกจะอะไรก็ว่ากันไปด้วยนะครับ
Da bin ich gespannt.
แต่ที่น่าอัศจรรอหันอัศจรรย์ใจก็คือการตอกตะปูที่อยู่บนเพดานดูดีๆครับเขาสามารถ ควงค้อนให้ลอยขึ้นไปตอกโป๊ก
Wahnsinn, ey, Wahnsinn, ich halte es nicht aus.
โป๊ก
Ich pack's nicht.
โป๊กจนตะปูมันหาย
Wahnsinn!
หายหายไปอย่างแม่นยำ
Super!
ครับเนี่ยโอ้โหจะบอ
Wahnsinn, ey, Wahnsinn, ich halte es nicht aus.
กว่าภาพตัดต่อก็คงไม่ใช่นะครับ เนี่ย
Ich pack's nicht.
ผมว่าพี่เลิกทำก่อสร้างนะแล้วไปอยู่คณะตลกดีกว่าหรือว่าไปแบบไปโชว์กายกรรมอะไรจะน่าจะ work กว่านะพี่นะรายได้น่าจะดีแล้วก็อาจจะไม่เหนื่อยเท่าด้วยนะครับและต่อจากนี้ครับเขาว่ากันว่านะครับ the pen is mightier than the sword เขาว่ากันว่านะครับปากกานั้นถ้าเราใช้ให้ดีใส่ไหวพริบและสติปัญญาไปนิดนึงเนี่ยสามารถเขียนเรื่องราวที่ว่าไปแล้วเนี่ยสามารถเอาชนะใจคนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดาบหรือพละกำลังใดๆซึ่งสอดคล้องกับเรื่องนี้เลยครับ เจ้าของคลิปนะครับชื่อว่าจอห์นนี่ลอเรนซ์เขาตั้งชื่อคลิปว่า Maker versus Marker พูดง่ายๆคือผู้สร้างกับปากกาเอ๊ะมันยังไงคืออย่างนี้ครับจอมยุทธเย้ยนิ้วมือซึ่งเป็นการต่อสู้ด้วยมือเปล่าจริงๆครับไม่ว่าท่านจอมยุทธจะปล่อยพลังสักแค่ไหนก็แล้วแต่โอ้โหไม่สามารถสู้พลังอันแรงกล้าของมือมนุษย์ได้เลยครับต่างคนต่างฝ่ายควักพลังกันออกมาอย่างเต็มที่สู้กันไม่หยุดยั้งการต่อสู้ดำเนินไปเรื่อยๆต่างฝ่ายต่างก็เริ่มจะหมดแรงและแล้วท่านจอมยุทธก็รวบรวมพลังที่สั่งสมมานานปล่อยท่าไม้ตายที่รุนแรงที่สุดในยุทธจักรจนสามารถเอาชนะมือมนุษย์ได้เอ๊ะจริงหรือเปล่าโอ้โหแพ้ชนะไม่สำคัญครับแค่ดูตรงนี้ก็มันแล้วคือจริงๆภาพการ์ตูนเมื่อกี้นี่เจอกับมือนี่อาจจะสูสีไปนิดนึงครับผมว่านะเอามือลงแล้วเอาเท้าขึ้นมาดีกว่าครับ <laughs> อันนี้รับประกันได้ว่าพอจอมยุทธเมื่อกี้นี้แบนราบเป็นหน้ากลองอย่างแน่นอนนะครับคลิปสุดท้ายที่มาฝากกันครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้แบบมวยไทยนะครับแปลว่าอะไรครับใช้เท้าเตะได้ใช่ไหมล่ะอันแน่แต่แล้วถ้าคนที่เราสู้ด้วยตัวสูงกว่าเยอะแล้วครับเราจะมีการต่อสู้ยังไงปรับกลยุทธ์ยังไงไปดูกันครับ การต่อสู้กับคนที่ตัวสูงกว่าอาจทำให้ตัวเล็กกว่าเสียเปรียบนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมดูจากคลิปนี้แล้วอาจจะพูดได้ว่าถึงจิ๋วแต่แจ๋วดูกันเลยครับห้ามกระพริบตานะครับแม่แห อันนี้ใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวต่อให้เลยนี่ครับเป็นยังไงล่ะสมจริงเลยครับและต่อที่ว่านี่ก็คือเอาคนมาต่อคนครับแล้วก็ขึ้นไปเพี้ย นึกภาพไม่ออกเลยครับว่าเนี่ยว่าลงมานะแล้วถ้าจังหวะวิ่งหนีนะและสะดุดล้มนะโอ้โหถ้าพี่ยักษ์ได้จับได้โตใครโตมันครับพี่น้องทั้งหมดนี่คือโคตรข่าวขำ+5ครับผมเต้สุภจรกลิ่นสุวรรณสวัสดีครับ